สวัสดีครับทุกคน สุนัขหลายๆสายพันธุ์ก็มีจุดกำเนิดที่แตกต่างกัน บางตัวก็อาจจะเกิดในแถบเขตหนาว เขตร้อน และก็อีกมากมายครับ และยังมีสุนัขที่มีต้นกำเนิดมาจากนานาประเทศ ไม่ว่าจะเป็นจีน ตุรกี อังกฤษ และก็เกือบทุกประเทศครับ ก็จะมีสายพันธุ์ที่มีความเป็นสุนัขท้องถิ่นผสมอยู่ด้วย และวันนี้ทางช่องเราจะพาพบกับ 4 สุนัขจากประเทศแคนาดาครับ แล้วประเทศแคนาดานั้นจะมีสายพันธุ์ไหนบ้าง เราไปชมกันเลยครับ 1. นิวฟาวแลนด์ นิวฟาวแลนด์เป็นสุนัขที่มีขนาดใหญ่อันดับที่ 5 ของโลกครับ และยังเป็นหนึ่งในสุนัขที่ฉลาดมากที่สุดในโลกอีกด้วย นอกจากนี้มันยังมีนิสัยที่น่ารัก อ่อนโยน และโคตรจะเป็นมิตรกับมนุษย์ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับที่เหมาะกับครอบครัว มีต้นกำเนิดจากชายฝั่งของนิวฟาวแลนด์ ซึ่งเป็นบริเวณที่มีสุนัขทำงานที่ได้รับความนิยมทั้งทางบกและก็ทางน้ำครับ มีลักษณะภายนอกที่ดูใหญ่โต แข็งแรง มีความสูงโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 26-28 นิ้ว และมีน้ำหนักมากถึง 120-150 ปอนด์เลยครับ หากคิดจะเลี้ยงสายพันธุ์นี้ ก็ต้องช่วยควบคุมอาหารให้เขาด้วยนะครับ 2. Canadian Eskimo Canadian Eskimo เป็นสุนัขสายพันธุ์แท้ที่หายากที่สุดครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสุนัขที่เก่าแก่ที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือเลยก็ว่าได้ และเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศแคนาดาครับ มีต้นกำเนิดยาวนานมากกว่า 4,000 ปี Canadian Eskimo มีความสามารถทางด้านกีฬาเป็นเลิศครับ และมีความแข็งแรง ซึ่งทำให้มันนั้นเหมาะที่จะเป็นสุนัขลากเลื่อน โดยในอดีตถูกเลี้ยงไว้เพื่อใช้ในการลากเลื่อนและก็ล่าสัตว์ครับ มีลักษณะคล้ายคลึงกับอลาสกันมาลามิว คือมีลักษณะอกที่ลึก กล้ามเนื้อแข็งแรงมาก กะโหลกศีรษะกว้าง หูตั้งเป็นรูปสามเหลี่ยม และมีอายุขัยมากถึง 12-15 ปีครับ Canadian Eskimo เป็นสุนัขที่มีความเป็นมิตรต่อคน แต่มักจะเข้ากันไม่ค่อยได้กับสุนัขต่างสายพันธุ์ครับ เหมาะกับเจ้าของที่มีเวลาพาเขาออกไปผจญภัย หรือว่าพาไปออกกำลังกายได้บ่อยๆครับ แต่ไม่เหมาะกับพื้นที่อากาศร้อน เพราะเป็นสุนัขที่มีขนหนาและก็ขี้ร้อนมากๆครับ 3. Labrador Retriever Labrador Retriever มีต้นกำเนิดในนิวฟาวแลนด์ครับ นอกชายฝั่งของประเทศแคนาดา และในต้นศตวรรษที่ 19 ถูกนำขึ้นเรือประมงไปยังประเทศอังกฤษครับ ซึ่งที่นี่ลาบราดอร์ได้รับการพัฒนาให้เป็นสุนัขนักล่า และถูกนำไปใช้สำหรับเกมกีฬา ลาบราดอร์ได้รับความนิยมในฐานะสุนัขที่มีความแข็งแกร่ง และก็มีความสามารถในการดมกลิ่นยอดเยี่ยมครับ ลาบราดอร์มีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 55-57 เซนติเมตร และมีน้ำหนักประมาณ 30-45 กิโลกรัม ลาบราดอร์นั้นเป็นสุนัขที่ฉลาดครับ รักสนุก เข้ากับคนได้ง่าย พวกเขาต้องการที่จะเป็นเพื่อนกับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นสุนัขตัวอื่น สัตว์ชนิดอื่น รวมไปถึงเป็นมิตรกับเด็กๆครับ เป็นสุนัขที่สามารถนำมาเฝ้ายามได้ดี โดยสามารถเห่าเตือนเมื่อมีภัยอันตรายหรือว่ามีผู้บุกรุกเข้ามาครับ 4. Nova Scotia Duck Tolling Retriever หรือเรียกสั้นๆว่า Toller ครับ Toller เป็นสุนัขที่ใช้เพื่อการกีฬา เป็นสุนัขขนาดกลาง ความสูงเพศผู้นั้นอยู่ที่ 45-54 เซนติเมตรครับ ส่วนเพศเมียจะสูงประมาณ 43-51 เซนติเมตร Toller นั้นเป็นสุนัขที่มีความฉลาดครับ มีความปราดเปรียว และมีความคล้ายคลึงกับ Golden Retriever แต่มีขนาดที่เล็กกว่า มีความคล่องแคล่วกว่า จึงเหมาะกับการนำไปล่าสัตว์ แถมยังมีขนที่เงางามสวยงาม ที่มองกี่ครั้งก็ดูน่ากอดครับ โดย Toller นั้นจะมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ 10-14 ปีครับ เป็นอะไรบ้างครับสำหรับ 4 สายพันธุ์สุนัขที่มาจากประเทศแคนาดา เพื่อนๆชอบสายพันธุ์ไหนกันบ้างครับ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบสายพันธุ์ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้แอดมินรู้ด้วยนะครับ หรือว่ามีสายพันธุ์ที่นอกเหนือจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนคนอื่นได้ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สุนัขที่คนนิยมเลี้ยงนั้นมีมากมายหลากหลายสายพันธุ์ และมาจากหลาย ๆ ประเทศครับ แต่ที่แน่ ๆ มีประเทศจีนอยู่ในนั้นอย่างแน่นอน ซึ่งในจีนเองก็มีสุนัขหลากหลายสายพันธุ์ที่ฮิตไปถึงระดับโลกครับ และวันนี้เราจะไปพบกับสุนัขที่น่าเลี้ยงจากประเทศจีนกันครับ และจะมีสายพันธุ์ไหนบ้างเราไปชมกันเลยครับ 1. ชาเปย ชาเปยเป็นสุนัขขนาดกลาง รูปร่างคล้ายกับฮิปโปโปเตมัสครับ ขนสั้นลักษณะภายนอกที่เห็นแล้ว และระบุได้ชัดเจนว่าคือเจ้าชาเปย ก็คือหนังที่ยับยับย่นย่นปกคลุมบริเวณศีรษะและก็ลำคอครับ แต่รอบย่นพวกนี้จะหายไปเมื่อมีอายุมากขึ้น ชาเปยเป็นสุนัขที่ฉลาด และค่อนข้างมีมาดพอสมควรครับ ดูสุขุม นิ่งๆ ไม่ค่อยเป็นมิตรกับคนแปลกหน้าหรือสุนัขตัวอื่นๆ แต่มีความซื่อสัตย์กับเจ้าของสุดๆครับ และที่สำคัญชาเปยมีความสามารถในการเฝ้าบ้านเป็นอย่างมาก ชอบฟังคำสั่งและก็ชอบประจบเจ้าของ ไม่ชอบใช้ความรุนแรง หรือคอยหาเรื่องกับสุนัขตัวอื่นครับ แต่ถ้าสู้ก็จะสู้ไม่ถอยเมื่อโดนรังแกนั่นเอง 2. ปั๊ก สุนัขพันธุ์ปั๊กหรือว่าหมาปั๊ก เป็นสุนัขพันธุ์ทอยครับ อยู่ในกลุ่มของสุนัขพันธุ์เล็ก มีลักษณะลำตัวที่ย่น จมูกสั้นและก็หางคด สุนัขพันธุ์นี้มีความร่าเริง ขนมันเงา และมีหลากหลายสี และมีลำตัวที่เหลี่ยมครับ ปัญหาสุขภาพที่พบได้ในสุนัขพันธุ์ปั๊กก็คือ ทนความร้อนได้ไม่ดีครับ และก็โรคอ้วน ปัญหาบริเวณคอหอยทำให้ปั๊กนั้นหายใจเสียงดัง สุนัขพันธุ์ปั๊กมีความแข็งแรง ใจดี และพวกมันไม่ค่อยดุร้าย สุนัขพันธุ์นี้เหมาะกับครอบครัวที่มีเด็กอยู่ เนื่องจากลักษณะหลักๆของพันธุ์นี้ก็คือ รักเด็ก และก็มีกำลังแรงพอที่จะเล่นกับเด็กอย่างเหมาะสมครับ พวกมันมีความสงบและก็ว่านอนสอนง่าย และพวกมันร่าเริง และชอบเล่นกับเจ้าของตามอารมณ์ครับ พวกมันสามารถเป็นสุนัขเฝ้าบ้านที่ดี เพราะว่าพวกมันนั้นตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาครับ 3. เชาเชา สุนัขพันธุ์เชาเชาถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับที่มีเชื้อสายยาวนานมาก เชื่อว่ามีต้นกำเนิดมาจากประเทศมองโกเลีย และถือว่าเป็นสุนัขประจำเผ่าสำหรับใช้ในงานล่าสัตว์เลยครับ โดยสุนัขพันธุ์เชาเชาถูกพูดถึงในช่วง 206 ปีก่อนคริสตศักราชในช่วงราชวงศ์ฮั่น สายพันธุ์นี้ยังถือว่าเป็นตำนานของประเทศจีน คือลิ้นของเชาเชานั้นจะมีสีเทาดำครับ เหมือนว่าเชาเชานั้นไปเลียท้องฟ้ามา เชาเชามีลำตัวที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม มีกะโหลกขนาดเล็ก มีหูขนาดเล็กรูปสามเหลี่ยม ที่ส่วนปลายนั้นจะโค้งมน และสายพันธุ์นี้มีขนสองชั้นครับ ซึ่งประกอบไปด้วยทั้งขนเรียบและก็ขนหยาบ โดยขนนั้นจะหนาเป็นพิเศษบริเวณคอ ทำให้มีลักษณะที่โดดเด่นคล้ายกับแผงคอของสิงโตครับ 4. ปักกิ่ง ปักกิ่งเป็นสุนัขขนาดเล็กที่น่าสนใจสายพันธุ์หนึ่งครับ พวกมันมีบุคลิกที่ผสมกันระหว่างความน่ารักประหลาดมีหน้าตาสั้นๆ แบนๆ จมูกทู่ๆ ตากลมโต และยังขึ้นชื่อเรื่องความทรนง เคยได้รับฉายาว่าราชาแห่งสุนัขเลยครับ สำหรับในประเทศไทยเอง ปักกิ่งเคยเป็นสุนัขที่ฮอตฮิตอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง ก่อนจะค่อยๆลดความนิยมลง พอสายพันธุ์แท้ๆในปัจจุบันนั้นเริ่มหายากมากๆครับ การเลี้ยงดูค่อนข้างลำบาก ถึงแม้จะเคยเป็นสุนัขที่ได้รับการดูแลอย่างดีในวังก็ตาม แต่ปักกิ่งก็มีนิสัยที่กล้าหาญเกินตัว ไม่เกรงกลัวอะไรง่ายๆ แม้ว่าจะเป็นสุนัขตัวเล็ก พวกมันไม่เคยมีประวัติเรื่องวิ่งหนีหางจุกตูดอย่างแน่นอนครับ ทั้งยังเป็นสายพันธุ์ที่แข็งแรง ทรหดอดทน จึงทำหน้าที่เฝ้าบ้านได้เป็นอย่างดีครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ4สายพันธุ์สุนัขน่าเลี้ยงจากประเทศจีน จีนนั้นก็มีหลายๆอย่างที่ดีนะครับ ไม่ใช่แต่มีแต่เรื่องที่เสีย อย่างเช่นเรื่องสุนัขนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งเลย ที่มีแต่สุนัขน่ารัก อย่างเช่นพวกปั๊ก เชาเชา และก็อีกมากมายครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เอมี่ก็ตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน รัสเซียเป็นประเทศมหาอำนาจในหลายๆด้านครับ แถมสุนัขที่มีต้นกำเนิดมาจากรัสเซียได้รับความนิยมระดับโลก รวมถึงประเทศไทยของเราด้วย วันนี้เราจะพาไปพบกับ 4 สายพันธุ์สุนัขน่าเลี้ยงจากประเทศรัสเซียครับ จะมีสายพันธุ์ใดบ้าง เราไปชมกันเลยครับ 1. ซามอย หรือว่าชามอยครับ คือชื่อของสายพันธุ์สุนัขที่มีลักษณะขนสีขาวฟูฟ่อง ที่ใครเห็นเป็นต้องหลงรักครับ โดยมีต้นกำเนิดความน่ารักมาจากการผสมสายพันธุ์ระหว่างหมาป่า และก็สุนัขจิ้งจอกเข้าด้วยกัน ก่อนจะได้รับการพัฒนาสายพันธุ์จนกลายมาเป็นชามอยในที่สุดครับ ซึ่งชื่อของสุนัขพันธุ์นี้ก็ได้มาจากชาวชามอยของไซบีเรียนั่นเองครับ ซามอยมีนิสัยกระตือรือร้น ซึ่งถือว่าเป็นความโดดเด่นของสุนัขสายพันธุ์นี้เลย น้อยครั้งมากครับ ที่เราจะเห็นชามอยนั่งหงอย เพราะส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด ซามอยก็จะเป็นสุนัขที่กระตือรือร้นครับ และก็หากิจกรรมต่างๆทำอยู่เป็นประจำ จัดว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์สุนัขที่รักการออกกำลังกายครับ ซามอยเป็นสุนัขที่มีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ 10-14 ปี เป็นสุนัขที่ดูแลง่าย ปรับตัวให้เข้ากับมนุษย์ได้ง่าย และที่สำคัญคือเป็นสุนัขที่มีความซื่อสัตย์สูงครับ 2. ไซบีเรียนฮัสกี้ ไซบีเรียนฮัสกี้เป็นสุนัขสายพันธุ์ขนาดกลางครับ มีขนฟูหนา มีต้นกำเนิดมาจากฝั่งตะวันออกของไซบีเรียประเทศรัสเซีย ไซบีเรียนฮัสกี้มีความฉลาดสูง ทำให้สุนัขพันธุ์นี้ถูกนำมาฝึกให้ทำตามคำสั่งในการจดจำเส้นทางหรือว่าดมกลิ่น หรือในสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่ครับ ที่นิยมเลี้ยงสุนัขพันธุ์นี้ไว้สำหรับกิจกรรมลากเลื่อน แต่อย่างไรก็ตาม เนื่องจากพวกมันมีความฉลาดสูง จึงทำให้มีนิสัยที่เบื่อง่ายครับ จนบางครั้งเขานั้นก็ไม่ฟังคำสั่งครับ สามารถป้องกันได้ เมื่อสุนัขของคุณนั้นมีกิจกรรมอื่นๆให้เขานั้นทำแก้เบื่อก็เพียงพอแล้วครับ ไซบีเรียนฮัสกี้มีอัธยาศัยที่ดี เหมาะสำหรับเด็กๆ เพราะความชอบและก็ความขี้เล่นของพวกเขาทำให้เข้ากันได้ดีกับเด็กครับ และตื่นเต้นเมื่อได้เล่นกับเด็กๆเสมอ บ่อยครั้งที่สุนัขนั้นอารมณ์ดี แต่ในบางครั้งก็อาจจะเล่นแรงเกินไป โดยขนาดและก็ความขี้เล่นของเขา เมื่อเทียบกับขนาดของเด็กอาจจะนำไปสู่อุบัติเหตุได้ครับ 3. Black Russian Terrier เป็นสุนัขที่รู้จักกันในนามไข่มุกดำแห่งรัสเซีย ด้วยรูปร่างและก็ลักษณะที่มีสีดำไปทั้งตัว และจะมีนิสัยที่เรียบร้อยกับผู้เป็นเจ้าของมากๆครับ มีความสงบเสงี่ยม มั่นใจ และก็กล้าหาญ แถมยังเป็นมิตรทั้งกับเด็ก อีกทั้งยังมีความอ่อนโยน ในเวลาเล่นกับเด็กๆ แต่จะไม่เป็นมิตรกับสุนัขตัวอื่นครับ และก็คนแปลกหน้า อีกทั้ง Black Russian Terrier ยังมีความสามารถทนต่อสิ่งแวดล้อมที่มีเสียงดัง และความวุ่นวายได้ค่อนข้างดีครับ และจะเป็นสุนัขที่ทนอากาศร้อนได้ในระดับกลางๆ แต่ถ้าเป็นอากาศหนาวก็จะทนได้ในระดับที่ค่อนข้างดีเลย โดยความที่มีขนเยอะ ถึงแม้ว่าเจ้ารัสเซียนั้นจะดูเป็นสุนัขง่ายๆ อะไรก็ได้หมด แต่ก็เป็นสุนัขที่ต้องการการดูแลนะครับ และก็การเอาใจใส่อย่างมาก เพราะเป็นสุนัขที่มีพลังงานเยอะ จึงชอบที่จะออกกำลังกาย และต้องการที่จะเล่นกับเจ้าของ ดังนั้นถ้าใครจะเลี้ยงเจ้าตัวนี้ จะต้องมีเวลาให้กับเขามากพอครับ 4. บอซอย บอซอยเป็นน้องหมาสายพันธุ์นำเข้า แต่บ้านเรานั้นไม่ค่อยนิยมเลี้ยงกันครับ บรรพบุรุษของน้องหมาพันธุ์นี้อยู่แถบตะวันออกกลาง บอซอยเป็นสุนัขล่าสัตว์ที่มีขนสั้น แต่พอต้องนำไปใช้งานทางเหนือที่มีอากาศหนาวเย็น ทำให้พวกมันถูกนำไปผสมข้ามสายพันธุ์กับสุนัขคอลี่ของรัสเซียที่มีขนยาว เพื่อให้อดทนกับสภาพอากาศหนาวได้ครับ บอซอยเป็นสุนัขที่มีรูปร่างสูงใหญ่ มีความคล่องแคล่ว ว่องไว สายตาดีมาก สง่างาม สงบเงียมดี มีขนที่ยาวนุ่ม มีขนที่เส้นตรง เป็นลอนคลื่น แล้วก็หยิกครับ บอซอยมีความฉลาด สุขุม อ่อนน้อม ซื่อสัตย์ ไม่เกเร เป็นมิตรกับสัตว์ที่มีขนาดตัวไล่เลี่ยกันครับ เป็นมิตรกับเด็ก พวกเขาต้องการความรักจากเจ้าของ คอยระวังปกป้องครอบครัว แต่พวกเขานั้นก็รักอิสระ บางครั้งก็จะไม่สุงสิงกับใครเลยครับ ต้องการพื้นที่กว้าง จะได้วิ่งเล่นบ้างในบางครั้ง และบางครั้งพวกมันก็อาจจะดื้อ และเอาแต่ใจตัวเองบ้าง จึงควรฝึกให้เขานั้นฟังคำสั่ง เพื่อควบคุมสัญชาตญาณในการไล่ล่า คุณจะได้ไม่มีปัญหาปวดหัวในภายหลังครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ4สายพันธุ์สุนัขน่าเลี้ยงจากประเทศรัสเซีย เพื่อนๆชอบอากาศหนาวหรือว่าชอบสุนัขที่มีขนยาวๆใช่ไหมครับ4สายพันธุ์นี้ก็อาจจะเป็นคำตอบของคุณครับแต่ถ้าใครชอบตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ และถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สุนัขจากสกอตแลนด์นั้นส่วนใหญ่จะเป็นสุนัขที่มีความฉลาดและก็มีความเป็นมิตรมากครับ มีจุดเด่นเฉพาะตัวที่ทำให้เราแค่เห็นรูปหรือว่าวิดีโอก็รู้เลยว่าคือสายพันธุ์ใด แถมยังมีสายพันธุ์ที่ฉลาดที่สุดในโลกอีก วันนี้เราจะพาพบกับ 4 สุนัขน่ารักน่าเลี้ยงจากสกอตแลนด์กันครับ แล้วจะมีสายพันธุ์ใดบ้างเราไปชมกันเลยครับ 1. Border Collie สุนัขพันธุ์ Border Collie มีลักษณะเด่นที่เป็นสุนัขขนาดกลางครับ มีขนที่ยาว หูตั้ง จงจมูกยาว มีความสูงประมาณ 60-66 เซนติเมตรครับ มีน้ำหนักประมาณ 27-34 กิโลกรัม อายุขัยโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 10-14 ปีครับ Border Collie มีนิสัยน่ารัก เป็นมิตรอ่อนโยน เฉลียวฉลาด ซื่อสัตย์ มีสัญชาตญาณในการปกป้องคนที่น้องรัก และก็สามารถเรียนรู้ได้ไวครับ แต่นิสัยเหล่านี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นกรรมพันธุ์ การฝึกสอน และก็การขัดเกลาทางสังคมครับ สำหรับครอบครัวที่มีเด็ก และอยากมี Border Collie ไว้เลี้ยง สามารถทำได้ครับ เพราะพวกมันนั้นเป็นสุนัขที่รักเด็ก แม้จะเป็นเด็กที่ไม่ได้เลี้ยงมาพร้อมๆกันก็ตาม Border Collie มีสัญชาตญาณในการปกป้องเด็กสูงมากครับ จะคอยเฝ้าระวังและดูแลเด็กให้ปลอดภัยจากอันตราย นอกจากนี้ Border Collie ก็มีความอ่อนโยนและปกป้องสัตว์เลี้ยงตัวอื่นภายในบ้านอีกด้วยครับ 2. Shetland Sheepdog เชตแลนด์เป็นสุนัขที่มีอุปนิสัยที่สุภาพน่ารักครับ สุนัขพันธุ์นี้ชอบทำกิจกรรม เหมาะสำหรับการเลี้ยงดูในที่พักอาศัยขนาดเล็ก และสามารถทิ้งให้อยู่ลำพังได้ เชตแลนด์ชีพด็อกเป็นสุนัขใช้งานครับ ขนาดตัวไม่ใหญ่มาก ขนยาวดกและก็สวยงามอย่างมากครับ มีความฉลาด อดทน และก็อ่อนโยน ขนนั้นจะมี2ชั้นครับ ขนด้านนอกนั้นจะยาว หนาและก็หยาบ ส่วนขนชั้นในนั้นจะมีความอ่อนนุ่มครับ ขนชั้นนอกสามารถกันน้ำได้ ในขณะที่ขนชั้นในช่วยควบคุมอุณหภูมิได้ครับ มีความสูงอยู่ระหว่าง 33-41 เซนติเมตร และมีน้ำหนักประมาณ 5-14 กิโลกรัมครับ อายุขัยโดยเฉลี่ยทั่วไปอยู่ที่ 12-14 ปี เชตแลนด์ชีพด็อกมีนิสัยสุภาพ น่ารัก และก็ขี้ประจบครับ ขี้เล่นและก็มีเสน่ห์ ไม่ไว้ใจคนแปลกหน้า เชตแลนด์ชีพด็อกมีสัญชาตญาณในการปกป้องคนในครอบครัว และก็คนที่พวกมันรัก พวกมันเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นสุนัขเฝ้าบ้านที่ดี และพร้อมที่จะบอกให้กับคนในครอบครัวรู้ทันทีเมื่อมีผู้บุกรุก ส่วนหนึ่งเกิดจากความขี้ระแวงของพวกมัน ทำให้พวกมันนั้นไม่ค่อยเชื่อใจใครก็ตามที่ไม่ใช่คนในครอบครัว และเป็นสุนัขที่เป็นมิตรกับเด็กๆได้ดีครับ 3. Scottish Terrier Scottish Terrier เป็นสายพันธุ์ที่สืบทอดมาจาก Scotland Terrier ครับ เช่นเดียวกับ Dandie Dinmont Terrier และ West Highland White Terrier ซึ่งต้นกำเนิดที่แท้จริงของสายพันธุ์นั้นก็ไม่ชัดเจนครับ แต่สุนัขสายพันธุ์นี้มักจะถูกเลี้ยงไว้เพื่อล่าสัตว์ป่าต่างๆ เช่น สุนัขจิ้งจอก แบดเจอร์ พังพอน และก็หนูครับ ซึ่งเป็นศัตรูของเกษตรกรชาวสกอตสมัยก่อน Scottish Terrier มีความสูง 25-28 เซนติเมตร มีน้ำหนักตัวอยู่ที่ 8-11 กิโลกรัม มีอายุเฉลี่ยประมาณ 12 ปีครับ Scottish Terrier เป็นสุนัขตัวเล็กที่สามารถปรับตัวได้ดี ทำให้เหมาะกับเป็นสัตว์เลี้ยงของครอบครัว เป็นสุนัขที่มีความจงรักภักดี รักเจ้าของ และก็ยังเป็นสายพันธุ์ที่มีความอดทนสูง และมีอัธยาศัยที่ดีครับ แต่ถ้าหากมีคนแปลกหน้าหรือว่าสุนัขตัวอื่น ที่ไม่ว่าขนาดตัวเล็กหรือว่าใหญ่ มันก็พร้อมจะสู้และก็ปกป้องครับ จึงทำให้สุนัขพันธุ์ Scottish Terrier เหมาะสำหรับเป็นสุนัขเฝ้าบ้าน สามารถอยู่ร่วมกับสัตว์อื่นได้ดี และสามารถอาศัยอยู่กับแมว หมู หนูตะเภา และสัตว์เลี้ยงขนาดเล็กอื่นๆได้ครับ 4. West Highland White Terrier West Highland White Terrier หรือว่า Westie ที่หลายคนรู้จักครับ เป็นสายพันธุ์สุนัขของประเทศสกอตแลนด์ ซึ่งมีต้นกำเนิดเดียวกันกับสุนัข Scottish Terrier และก็ Cairn Terrier ครับ ในช่วงต้นศตวรรษที่ 19 เวสตี้มีขนสีเข้มขึ้น สีน้ำตาล ทำให้นักล่านั้นมักเข้าใจผิดครับ และยิงมันโดยไม่ตั้งใจ เพราะคิดว่ามันนั้นเป็นสุนัขจิ้งจอก เวสตี้มีความสูงประมาณ 25-28 เซนติเมตร และมีน้ำหนักตัวประมาณ 8-10 กิโลกรัม สามารถมีอายุยืนยาวได้ถึง 15 ปีเลยครับ เวสตี้มีความตื่นตัวและก็เต็มไปด้วยความมั่นใจในตัวเอง ชอบที่จะวิ่งเล่นในทุกสภาพอากาศ และจะชอบติดตามเจ้าของไปทุกที่ พวกเขามีความซื่อสัตย์ แต่ก็มีความดื้อรั้น และต้องได้รับการฝึกฝนตั้งแต่ยังเด็กครับ และการเห่าเป็นพฤติกรรมตามธรรมชาติสำหรับเวสตี้เลย แต่ไม่ใช่สุนัขก้าวร้าวนะครับ มีความตื่นตัว เพราะพวกเขานั้นถูกฝึกให้ล่าสัตว์ โดยพวกเขาชอบวิ่งเล่นอย่างมีความสุขกับสุนัขตัวอื่นๆ เวสตี้เป็นสุนัขที่ไม่ต้องการอาบน้ำที่มาก แต่ต้องคอยตัดแต่งขนบ้างครับ และควรแปรงขนและแปรงฟันให้เขานั้นเป็นประจำทุกวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแปรงขน ซึ่งจะช่วยกำจัดขนเก่าออก และเพิ่มความเงางามให้กับเส้นขนของเขาครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ 4 สายพันธุ์สุนัขน่ารักจากสกอตแลนด์ เพื่อนๆก็คงจะเห็นความน่ารักของแต่ละตัวแล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และชอบสายพันธุ์จากสกอตแลนด์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ในประเทศเยอรมันมีสุนัขที่มีเชื้อสายและมีต้นกำเนิดมาจากประเทศนี้ค่อนข้างมากครับ นอกจากจะมีเมืองที่สวยสะดุดตาเป็นเอกลักษณ์แล้ว สายพันธุ์สุนัขก็ไม่แพ้กัน ได้ดีกรีความเฟี้ยวมาเต็มๆครับ วันนี้เราเลยจะพาพบกับ 4 สายพันธุ์สุนัขน่าเลี้ยงจากประเทศเยอรมันกัน จะมีสายพันธุ์ใดบ้างเราไปชมกันเลยครับ 1. Doberman Pinscher Doberman Pinscher หรือเรียกสั้นๆว่าโดบี้ เจ้าหมาที่มีท่าทางดุดัน แข็งแรงและก็สง่างาม โดเบอร์แมนเป็นสุนัขที่รักการผจญภัยครับ ทำให้น้องนั้นมีท่าทางที่ดูกระตือรือร้น ปราดเปรียว แล้วก็มีความทะนงตัว สำหรับใครที่ต้องการสุนัขจงรักภักดี เชื่อฟังเจ้าของ โดเบอร์แมนก็ถือว่าเป็นสุนัขที่วางใจได้ครับ โดเบอร์แมนเป็นสุนัขที่ฉลาด และก็ active ตลอดเวลา น้องมีความซื่อสัตย์กับเจ้าของ และก็ชอบทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว ด้วยบรรพบุรุษของน้องที่เป็นสุนัขผู้พิทักษ์ น้องจึงมีนิสัยชอบคอยปกป้องครอบครัวอยู่เสมอครับ แต่ถ้าโดเบอร์แมนเห็นว่าใครจะเข้ามาทำร้ายคนในครอบครัว น้องก็จะสู้แบบไม่ลังเลเลยครับ 2. รอตไวเลอร์ สุนัขพันธุ์รอตไวเลอร์เป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่ครับ และเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่เก่าแก่ที่สุด ดั้งเดิมเป็นสุนัขพันธุ์มอลอซัสของชนเผ่ากรีกโบราณในอาณาจักรโมลอสเซียนครับ สุนัขพันธุ์รอตไวเลอร์มีความใจเย็น ความมั่นใจในตัวเองสูง มีความซื่อสัตย์ต่อเจ้าของ รักและก็ยอมเสี่ยงตัวเองเพื่อปกป้องเจ้าของครับ จัดเป็นสุนัขคู่หูที่ดีพันธุ์หนึ่งเลย แต่ก็มีความสามารถในการทำลายล้างสูงเช่นกันครับ ซึ่งเจ้าของควรแสดงความรัก ความเอาใจใส่ หากเจ้าของสุนัขปล่อยปละละเลย สุนัขก็จะกลายเป็นสุนัขที่ดุร้ายได้ครับ สุนัขพันธุ์รอตไวเลอร์เป็นสุนัขที่มีความสามารถเข้ากับเด็กได้ดีเยี่ยม เหมาะสมกับทุกช่วงวัย แต่อย่างไรก็ตาม สุนัขพันธุ์นี้เป็นสุนัขที่แข็งแรงครับ ตัวใหญ่ เนื่องจากพื้นฐานเป็นสุนัขที่ถูกใช้งาน ควรคอยสังเกตการและระมัดระวังเด็กเล็ก ได้รับอันตรายขณะเล่นกับสุนัขด้วยนะครับ 3. เยอรมันเชพเพิร์ด สุนัขหูตั้งสัญชาติเยอรมัน ที่มีชื่อเสียงในด้านความกล้าหาญ ความจงรักภักดี และสัญชาตญาณในการปกป้องครับ ทั้งการเป็นสุนัขตำรวจ สุนัขนำทางคนตาบอด สุนัขอารักขา สุนัขช่วยตรวจจับระเบิด และก็ยาเสพติด สุนัขช่วยค้นหาและช่วยชีวิตครับ และที่โดดเด่นที่สุดก็คือการเป็นสุนัขต้อนแกะครับ เยอรมันเชพเพิร์ดสามารถเข้ากับเด็กและสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงมาด้วยกันได้ดีครับ แต่จะไม่ไว้ใจคนแปลกหน้าเท่าไหร่ เพราะเนื่องจากสัญชาตญาณของสุนัขอารักขา แต่ถ้าน้องเขานั้นรู้จักกับคนคนนั้นดีแล้ว น้องก็จะมีความซื่อสัตย์เป็นอย่างมากครับ มีอัธยาศัยที่ดีและก็เป็นมิตร 4. เกรทเดน เกรทเดนมีต้นกำเนิดมาจากประเทศเยอรมนี ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 14 ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อเป็นสุนัขล่าหมูป่า เกรทเดนเป็นที่รู้จักกันดีว่ามีความอ่อนโยนครับ ความน่ารัก ขี้เล่น และก็ฝึกได้ง่าย เกรทเดนนั้นรักเจ้าของ และชอบที่จะอยู่รอบๆเจ้าของครับ เกรทเดนบางตัวคิดว่าพวกมันนั้นเป็นสุนัขตัวเล็กๆ และพยายามที่จะนั่งบนโซฟากับคุณ พวกมันควรได้รับการเข้าสังคมตั้งแต่วัยเด็ก เพื่อจะได้มีความสามารถในหลายๆด้านครับ เนื่องจากเกรทเดนมีความอ่อนโยนมาก พวกมันจึงเข้ากับเด็กได้อย่างดีเยี่ยมครับ อย่างไรก็ตาม บางครั้งขนาดตัวที่ใหญ่ของพวกมันก็เป็นปัญหา เกรทเดนมักจะไม่รู้ตัวว่าพวกมันนั้นมีขนาดใหญ่ และทรงพลังมากแค่ไหน เมื่อเทียบกับเด็กเล็ก และสามารถทำให้เด็กๆนั้นล้มได้ครับ ดังนั้นจึงควรคอยดูแลเด็กๆที่เล่นกับสุนัขตัวใหญ่อย่างเกรทเดนด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ4สายพันธุ์สุนัขน่าเลี้ยงจากเยอรมัน สุนัขเยอรมนีที่นำเสนอไปก็มีแต่คุ้นๆหน้าทั้งนั้นครับ มีทั้งความเฟี้ยว ความน่ารัก และก็ความอ่อนโยน แต่ถ้าเพื่อนๆชอบสายพันธุ์ไหนหรือมีสายพันธุ์ไหนที่มีต้นกำเนิดมาจากเยอรมันก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ